เช้านี้เก็บไข่เยอะมาก เดี๋ยวเราไปแอบดูหมอม้อนเก็บไข่กันนะคะ ก่อนคนไข้ผ่าตัดก็จะมีการเตรียมห้องผ่าตัดให้พร้อม เครื่องมือแบบจัดเต็ม ดูแลด้วยวิสัญญีแพทย์ทุกเคส ปลอดภัยหายห่วงค่ะ หมอม้อนมาแล้ว เห็นสีกลมๆดำๆตรงนั้นไหมคะ นั่นคือไข่ของเรานั่นเองค่ะ ส่วนปลายเข็มก็คือตรงที่ชี้อยู่นั่นเอง คุณหมอกำลังดูดออกมาแล้วค่ะทุกคน แล้วนี่ก็คือไข่ที่แม่ๆทุกคนรอคอยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ พอปลายเข็มสีขาวจิ้มลงไปในไข่ หลังจากที่เราดูดออกมาฟองไข่ก็จะแฟบลงเรื่อยๆ แล้วคุณหมอก็จะเปลี่ยนฟองไปเรื่อยๆนั่นเองค่ะ คุณหมอจะสลับฟองไปจนหมด โดยขณะที่ไข่ดูดออกมาสู่หลอดเก็บไข่ ซึ่งในหลอดเก็บไข่ก็จะถูกควบคุมอุณหภูมิให้ใกล้เคียงกับอุณหภูมิร่างกายจริง ๆ ของเราตลอดเลยค่ะ หลังจากนั้นพยาบาลจะส่งเข้าสู่ห้องนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ก็จะนำเซลล์ไปส่องหาเซลล์ส่องกันแบบเรียลไทม์เลยค่ะ
นี่นะคะก็ เซลล์พี่เลี้ยงเดี๋ยวตัวไข่จริงๆคือตรงนี้ค่ะนี่คือขั้นตอนที่นักวิทยาศาสตร์หามาดูว่าเขาหากันยังไงนะสวัสดีค่ะนี่ไข่นะคะ นี่ค่ะนี่พี่ พี่พลอยนักวิทย์คนเก่งของเรานะคะนี่ กำลังหาไข่ให้เราดูดูจากจอด้านหน้านี้ได้ค่ะ อ่าเพียบเลยค่ะไข่คนนี้นะคะเห็นไหมคะ เยอะแยะเลยเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอาไปล้างเซลล์พี่เลี้ยงรอบๆออกนะคะแล้วก็เอาไปผสมทำกระบวนการ ICSI ต่อไป
พี่นักวิทย์กับคุณหมอต้องขอตัวไปดูแลไข่กับคนไข้ต่อแล้ว เอาจริงๆเก็บไข่ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ ใครอยากให้พาทัวร์ห้องพักฟื้นหลังผ่าตัดหรืออยากดูหัตถการอื่นหรือมีคำถามคอมเมนต์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวพาคุณหมอมาตอบค่ะ